หนึ่ง บอกส่วนประกอบที่ใช้ในบอร์ดทดลอง สอง อธิบายการทำงานของอุปกรณ์ในบอร์ดทดลอง อย่างแรกนะคะ เราจะทำการเช็คสวิตช์โดยการเอาสายไฟมาเสียบเข้าที่สวิตช์และต่อไปที่หลอด และเราก็จะทำการโยกสวิตช์ขึ้นลงเพื่อดูว่าไฟติดหรือไม่ เราจะทำอย่างนี้ครบทั้ง แปด สวิตช์นะคะ ต่อไปจะเป็นการเช็ค DIP switch นะคะ โดยการที่เราจะเอาสายไฟมาเสียบที่ช่องของ DIP switch และต่อไปที่หลอดไฟ และเราก็จะทำการเช็คทุกช่องของ DIP switch นะคะว่าไฟติดหรือเปล่า ต่อไปนะคะจะเป็นการเช็คแหล่งจ่ายปรับค่าได้นะคะ โดยการที่เราจะเอาสายไฟมาเสียบเข้าที่ขาไฟและก็ขากาวนะคะ และนำมิเตอร์มาวัด เพื่อที่จะเช็คว่าไฟมา ห้า โวลต์หรือเปล่า และอันสุดท้ายนะคะจะเป็นการเช็คหลอดไฟ โดยการที่เราจะเอาสายไฟนะคะมาเสียบเข้าที่ไฟ ห้า โวลต์ และเสียบเข้าที่หลอดไฟนะคะ โดยเราก็จะเช็คไฟทุกหลอดว่าไฟติดทุกหลอดหรือเปล่า